ส่งเสียงเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับมหาวิทยาลัยพะเยา จำกันบ่ได้กา นี่ งามงดด้วยกริยาท่าทาง <laughs> นะหมดหรือยังครับ หมดแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอเชิญ
เหมือนจะมาถามท่านคณะกรรมการว่าเป็นนัยยะนิดนึง
ค่ะ
จำกันได้ไหม
อ๋อเพราะว่ามาเกือบทุกปีเลย
เกือบทุกปีแล้วก็ดีกรีแชมป์เอ่อไม่ใช่สิรองชนะเลิศอันดับ
ค่ะ รองอันดับหนึ่ง
หนึ่งถึงสอง ปีซ้อนในครั้งที่ ห้า และครั้งที่ หก
โอ้โห
นะครับ นะ
เยี่ยมไปเลยนะคะ
สุดยอดเลย
พิธีกรขาขยับอีกนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวกระเถิดกระเถิดหนีนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญ ขอข้อแนะนำจากท่านคณะกรรมการค่ะ
ครับเรียนเชิญท่านแรกครับ
ครับ <coughs> สวัสดีครับผู้น้องๆจากมหาวิทยาลัยพะเยาครับ เสียดายวันนี้กระทรวงวัฒนธรรมไม่ได้มอบผมเป็นผู้แทนมาด้วยไม่งั้นจะให้รางวัลนักดนตรีกับ <coughs> นักร้องนำนะฮะ วิถีไทยวิถีถิ่น แต่งกายได้งดงามนะฮะเรายังคงอนุรักษ์เรื่องของวัฒนธรรมประเพณีเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ ครับก็ต้องขอชมเชยนะฮะว่าแต่งตัวสวย นะฮะส่วนเรื่องแดนเซอร์อะไรเดี๋ยวต้องให้ครูเทียมเขานะเอาสายตรงโอเค กลับมาที่เรื่องดนตรีเรื่องเพลง ครูครูข้องใจจริงๆอะระหว่างขลุ่ยกับสล้อเนี่ย ตั้งใจจะเป็นเขาเรียก octave อะ octave ก็แปลว่าเลขคู่แปดนะขลุ่ยเล่นแปดบนซอสล้อแปดล่างแต่ครูฟังยังไงว่าเสียงมันไม่ตรงนะ ถ้าครูผิดครูขอโทษเลยแต่ครูฟังยังไงเมโลดี้เดียวกันเลยแต่ว่ามันกินกันครึ่งเสียงเลย นะลองลองช่วยช่วยความจริงมันเป็นวิถีของพวกคุณเองอะ ลองลองนะผมเชื่อว่าครูพวกคุณเก่งแต่ว่า มันไม่น่าจะหลุดถึงขนาดนี้คือเสียงแล้วมันก็เลยทำให้เบลอไปหมดเบลอก็แปลว่ามันไปกวน นะฮะตัวพิธีกรตัวนำเนิมเซกันเลยในความรู้สึกของครูเรื่องของดนตรีนะฮะแล้วก็ นักร้องนักร้องที่ร้องเพลงแรกพระเทพคนไหนเอ่ยครูจำไม่ได้ เออโอเคครับ ครูเข้าใจว่าเธอจะเสียงสูงสูงกว่าแผ่น มันก็เลยไปบีบทำให้ทำ arrange เพลงอ่ะคีย์สูงขึ้นไปพอคีย์สูงอ่ะ มันก็จะไปบีบทางเล่นกับสล้อซอซึงด้วย มันก็จะทำให้มีปัญหา เพราะฉะนั้นเวลาการเปลี่ยนคอร์ดหรืออะไรต่างๆเนี่ยเครื่องเครื่องวิถีเครื่องเครื่องไทยอ่ะเครื่องเครื่องเครื่องพื้นบ้านเนี่ยบางทีมันตามไม่ได้หมด นะครูจำได้ว่าเพลงนี้มันน่าจะเป็นคีย์ A minor หรือ C ซึ่งซึ่งถ้ามันเล่นกับพื้นบ้านเนี่ยมันจะไม่กระทบกันมากนักนะเพราะว่าบังเอิญด้วยนักร้องอาจจะมีโทนเสียงที่สูงจากหูครูฟังเนี่ยมันมันไม่ใช่คีย์ปกติแล้วคือมันค่อนข้างจะบวกเข้าไปอย่างน้อยครึ่งเสียงแล้วเสร็จแล้วมันเลยทำให้การ arrange เพลงเนี่ยมันไหลตามนักร้องนำดนตรีก็ตามตามพอเครื่องสล้อเครื่องพื้นบ้านตามเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยคือคือข้อที่น่าห่วงนะลองลองฝากไปดูนะฮะโอเค เพลงที่สองครูไม่อยากคอมเมนต์เลยเลยนะฮะก็อย่างที่พูดนะฮะเมื่อกี้ครูก็พูดกับวงหนึ่งมาแล้วคือเป็นเพลงที่พวกคุณเลือกกันมาเองอะนะมันเข้าทางมันเข้าลีลามันเหมือนคุณซ้อมเก็บมาห้าเดือนแล้วคิดว่าอย่างนั้นนะนะก็เล่นกันได้ดีนะฮะจังหวะ tempo ดูดีแล้วก็ทีมเครื่องเป่าเครื่อง brass โอเคครับขอบคุณครับขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณอาจารย์สถาพรเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ค่ะ เชิญคุณครูหนูมิเตอร์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆ มหาวิทยาลัยพะเยานะครับ ดนตรีไปแล้วทีนี้มาที่นักร้องนำนะครูมีหน้าที่วิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์นักร้องนำนะครับนักร้องนำร้องคนเดียวเลยสองเพลงใช่ไหมครับ มาที่เพลงแรกก่อนนะครับ ออชอบนะครับชอบในน้ำเสียง คือเขาเป็นเป็นคนที่มีน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ก็ฟังชัดด้วยแล้วก็จะมีเขาเรียกมันมีความละมุนอยู่ในเสียงมันจะมีเสียงลม กับเส้นเสียงนั้นปนกันอยู่นะครับ ถือว่าถือว่าเป็นนักร้องที่มีเสียงที่น่าสนใจคนหนึ่งนะครับก็คือเสียงดีนะครับชาวบ้านเราก็เรียกว่าเนี่ยร้องแบบนี้ถือว่าเสียงดีเสียงน่าฟังนะครับ ส่วนในเรื่องของความเพี้ยน จะมีให้เห็นบ้างนะครับในจุดที่เราเรียกกันว่า harmonic หรือว่าเสียงที่ที่หนูหลบอ่ะ นะที่น้องหลบทุกครั้งเสียงหลบทุกครั้งมันจะมีความแฟลตหรือว่าเพี้ยนต่ำอยู่เล็กๆทุกทุกโน้ตเลยทุกครั้งเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของเวลาใช้โน้ตหลายๆโน้ตเนี่ยให้ระวังตรงนี้นิดหนึ่งถามว่าดีไหมดีใช้ถูกต้องแล้วเทคนิคทุกอย่างมาถูกต้องนะครับมาดีแล้วเพียงแต่ว่าต้องระวังโน้ตทุกตัว มันจะต้องแม่นกว่านี้นิดนึงนะครับแต่พอฟังโดยรวมฟังดนตรีก็ถือว่าโอเคเพลงนี้ผ่านไปด้วยดีนะครับส่วนเพลงที่สองเพลงที่สองนี่เป็นเพลงค่อนข้างเร็วนะครับเร็วมากๆด้วยนะครับเราเรียกกันว่า fast zone หรือว่าเป็นโซนที่เร็วนะครับแล้วก็ท่อนโซโล่ก็จะเป็นดิสโก้อีกต่างหากนะครับเรียกว่าผสมกันสองจังหวะแล้วนักร้องเนี่ยถ้าเกิดไม่เก๋าจริงๆเนี่ยร้องไม่ได้อย่างนี้หรอกถือว่าน้องเก่งนะครับถือว่าเก่งคนหนึ่งเพราะว่ามี การร้องแบบนี้ร้องในลักษณะการมีลูกเอื้อนในเพลงเร็วเนี่ยมันจะทำได้ค่อนข้างยากเพราะมันจะเขาเรียกว่าจะล้าล้าล้าตลอดคือจะช้ากว่า tempo แต่น้องก็พยายามจะทำให้มันเป็นเหมือนลูกคลื่นพันอยู่ใน tempo พันอยู่ในจังหวะตลอดก็ถือว่าเราเรียกว่าเก๋านะครับเรียกว่าเก๋านั่นเองก็คือซ้อมมาดีฝึกมาดีนะครับแล้วก็ความ pitch ความเพี้ยน pitch นั่นเองนะครับจะมีเฉพาะท่อนแรกๆชัดเจนเลยฟังชัดเลยเพี้ยนชัดเจนแต่หลังจากโซโล่ไปแล้วเนี่ยในท่อนหลังๆเป๊ะ ค่อนข้างดีเรียกว่าปรับตัวได้เร็วก็ถือว่าเป็นนักร้องที่น่าสนใจคนหนึ่งมีน้ำเสียงที่ดีและมีเทคนิคที่ดีแล้วก็มีความเก๋าในตัวโดยเฉพาะท่อนสุดท้ายที่เลือกจะใช้ octave สูงนะครับแทนที่จะร้อง โน้ตธรรมดาเมโลดี้ธรรมดาไปปรับ octave สูงครูก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะถึงไหมปรากฏว่ามันสูงถึงแฮะ ขอให้โชคดีครับ
คุณค ด้านการร้องค่ะ
ขอบพระคุณคุณครูหนูมิเตอร์นะครับ ด้านการร้องนะครับ เชิญท่านต่อไปครับ เชิญครูเทียมครับ
ครับ สวัสดีครับเด็กๆมอพะเยาครับ อันหนึ่งก็ชื่นชมก่อนนะฮะที่มีวิถีวิถีชีวิตเหมือนคุณครูสถาพรบอกเพราะท่านนั่งกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะฮะก็ก็โอเคในวิถีชีวิตตรงนั้นนะฮะหลากหลายดีนะครับขอชื่นชมด้วย สิ่งที่ได้เห็นก่อนครับ พระเทพของชาวไทย ฉากแรกที่ที่ขบวนแห่มาแล้วขึ้นบันไดครูว่าการที่แห่แล้วขึ้นบันไดแล้วแตกเนี่ยครูว่าถ้ามันเป็นโชว์จริงถ้ามันอยู่บนเวทีครูว่าเลิศกว่า มันมันมาแล้วมันมันตีแล้วมันไม่แกรน ถือฉากแรกเนี่ยมันไม่แกรนมันไม่มันอึสอย่างเงี้ยมันมันไหลมาไหลขึ้นอย่างเงี้ยมันมันดูแบบว่า ถ้าเป็นขบวนแห่โอเค แต่ถ้ามันอยู่บนเวทีแล้วมันแกรนกว่าเนี่ยเราควรจะเลือกเวทีนี้ choreograph นะวิธีทำงาน ต้องใส่ข้างบนเลยจะอะไรก็แล้วแต่มันมันได้เนื้อกว่าได้หนังกว่านะฮะนะฮะอันนี้เรื่องหนึ่งเดี๋ยวมันเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมมันมันมีอะไรตรงนี้นะฮะพอนี้มาดูเรื่องเสื้อผ้าครูโอเค เสื้อผ้าครูยอม เสื้อผ้าสวยจริง แล้วคนลำก็เสื้อผ้าสวยมากนางเอกนะฮะช่วงที่ชอบที่สุดชอบตอนกิงกะหลาออกมาโอ้โหแล้วต่อด้วยผ้าแล้วไหล อันนั้นสวยงดงามนะฮะงดงามสิ่งที่ได้เห็นนะครับ ช่วงที่มันสวยสุดเลย ช่วงที่ปล่อยโคมนะฮะมันมันมันไม่เห็นอะไรที่ที่สะอาดอะอะไรที่แล้วยืนไหว้มันเหมือนว่าโอ้โห ปล่อยเป็นหมื่นๆดวงประเทศนี้ในในวาระที่สำคัญสำคัญของของชาติบ้านเมืองอันนั้นถือว่าซื้อใจได้เรื่องหนึ่งนะฮะถือว่างดงามมากสะอาดมาก แต่มันมีแผลอยู่นิดเดียวเพลงนี้ช่วงที่น้องเดินลงที่เล่นนางล่มมาลำอะฮะพอเดินลงเนี่ยถ้าลงมาหน้าเวทีแม้แต่คุณก้าวบันไดมาทุกอย่างเนี่ยถ้าคุณเรียงไม่ดีอันนั้นคือระบบคุณไม่สวยนะฮะถ้าวิ่งลงซ้ายขวาเลยจบ แต่ถ้ามันนี่มันอยู่หน้ากรรมการหมด แล้วมาอออยู่นะฮะถ้ามันทิ้งระยะแล้วค่อยๆมาไปโอเค อันนี้คือยังอยู่ในโซนของการเต้น ฉะนั้นเล่นข้างล่างหน้าเวทีนี้เสี่ยงอาการเสียคะแนนมากๆ อันนี้ choreograph นะนะครับ คิดให้ดีนะฮะมันจะอยู่ในสายตาคณะกรรมการล่มมาออกันอยู่แล้ว รอที่จะเดินลงไม่ได้ มันต้องถ่างมาให้เป็นให้เป็นการทิ้งช่วงค่อยๆเดินลงมา มันจะสวยงามฉะนั้นมันตันอยู่อย่างเงี้ยฮะนั่นเรื่องหนึ่งนะฮะที่ที่เห็นแผลนะครับ ส่วนเข้าสู่จำกันบ่ได้กา ต้องต้องยอมรับนะลายเต้นดีขึ้นวิธีการเต้นท่าเต้นดีขึ้น จากคราวที่แล้วที่มองเห็นครั้งนี้ดีขึ้นมีการเล่นจังหวะมีการเก็บมีการแบ่งแยกหลายๆอย่างค่อนข้างค่อนข้างชอบนะฮะ มาดูเสื้อผ้า มันก็ดูแปลกๆนะคุณนะหนูแปลกๆนิดนึงเอ้ยหัวเป็นนี่นั่นเป็นนี่มันเสื้อผ้าผมว่ามันยังไม่ลงตัว มันยังดู ไอ้นั่นขาแมวไอ้นี่ไอ้เอ๊ะ ฉันจะไปตรงไหนดีนึกออกไหมฮะคือมันผสมผสาน จนไม่ลงตัว อันนี้ความจริงนะมันไม่ลงตัวมันดูแล้ว ฉันจะมองไปเป็นเผ่าอะไรดีวะฉันจะมองไปอยู่ใน ในอะไรอย่างเงี้ยฮะมันยังตอบโจทย์คุณครูไม่ได้นะครับ ส่วนตัวที่เป็น นักร้อง อีกก็ มันมันมันยังขาดอะไรไปเครื่องมันถมหน้าอกถมเนี่ยแต่กำไรไม่มีมันต้องมีกำไร เยอะๆนะฮะ อ่ามันยังขาดทุนอยู่นะลูก มันไม่มีกำไรแล้วก็คุณหนูบอกว่าเอ๊ะเกิบอะรองเท้าอะถ้ามันเป็นสันสานมันจะสวยไหมถ้าเป็นส้นสูงเนี่ยมันเหมือนแต่งตัวเหมือนพวกประกวด นางงามนานาถิ่นท้องถิ่นที่ต้องเดินประกวดอะแต่ถ้ามันเป็นรองเท้าที่สานขึ้นมาข้อนะอันนี้ครูหนูนะขณะครูหนูเขาไม่รู้เรื่องดีไซน์อ่ะเขาจะบอกว่าเอ๊ะครูเทียมมันขัดขัดอะไรไหมอย่างเงี้ยนะฮะอันนั้นต้องรู้ว่าเมื่อเราจะเล่น ผสมผสานแล้วให้มันลงตัวกันนิดนึงอย่าห่วงกันแค่นักร้องฉันต้องสูงนักร้องฉันต้องสวยไม่ใช่เตี้ยต่ำๆแต่ฟันชนะเลิศมามากแล้วเพราะเขาจะไม่มองตรงนั้นนะฮะอันนี้ที่ที่เห็นเห็นความรู้สึกกับ กับตรงนี้แต่สิ่งที่ชอบมากในเพลง จำกันว่าได้กา ชอบบันได บันไดที่น้องปีนขึ้นมาเอ้ยยังหาก็ไม่เจอเอ้ยเอ้ยเอ้ยนะเอออันนั้นชอบอ่ะมีความรู้สึกแล้วบันไดก็ยังเล่นต่อได้อีกนะฮะอันนั้น บันไดมาช่วยชิดมากเลยเพลงนี้บันไดมาเอาคะแนนมากๆบันไดไม้ไผ่สองอันเนี่ยนะฮะเขาเขามีความรู้สึกว่าพอมองตอบโจทย์แล้วมันใช่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ่ะนะฮะ อ่ามอพะเยาครับรู้นะฮะว่าเด็ดเหนื่อยรู้ว่าซ้อมเยอะโหโซเชียลระเบิดเถิดเทิงดึกดื่นค่อนคืนก็ไม่หลับไม่นอนกันซ้อมมันอยู่นั่นแหละไม่รู้มันจะซ้อมอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะอ่ามันมากระทบเห็นตลอดเวลาคุณครูเมื่อจะมาตัดสินก็ search ดูที่มหาลัยไหนทำอะไรใครเขาทำอะไรอยู่ยังไงเพราะตอนนี้โซเชียลมันมันเยอะแยะมากมายการซ้อมเต้นการเล่นลูกทุ่งให้พองดงามนะฮะการพักผ่อนก็ต้องมีการเรียนก็ต้องมีใช้เวลาให้เป็นประโยชน์อย่าหามรุ่มหามค่ำนะฮะพอหนูซ้อมดึกๆหนูก็กินเยอะไงนะตัวเต้นอวบหมดเลยผู้หญิงไงนะ ยิ่งดึกยิ่งกินอ่ะมันเหนื่อยอ่ะนะฮะต้องมันไม่ใช่ผลดีมันเป็นเวลาพักผ่อนนะครับ มอพะเยาครับ อาจจะมีอะไรผิดพลาดเล็กๆแต่สิ่งได้เห็น หนูก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับแต่ จะถึงแชมป์หรือเปล่ารอรุ้นครับ
ขอบคุณครูเทียมค่ะ และคณะกรรมการอีกสองท่านนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลย
เดี๋ยว ครับผม
ค่ะสำหรับช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดัง
ให้ลงไปพักผ่อน
ๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ เชิญพักผ่อนด้านล่างนะคะ
เนี่ย
ผ่านไปแล้ว